สวัสดีจ้า ไม่รู้บางทีก็มีแสงเนาะบางทีก็ไม่ค่อยมีแสงเนาะ เออเดี๋ยว นี่พินจะมาเก็บเห็ดที่ตากเนาะ เนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกลับหน้ากล้องกันเนาะ เห็ดพินตากในบ้านเนาะตากหลายมือแล้วหรอ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องเนาะก่อนเนาะ นี่จะเห็ด เห็ดอันนี้ ตาก แต่ที่อันดำนี่พินทำสูตร ผิดสูตร พินเอาไปใส่ไอ เขาเรียกอะไรเตาอบอะ พินไปอบให้มันแบบว่านั่นไงพินก็คิดว่าเออ มันคงจะ แห้งอะไรเงี้ยที่ไหนได้พอออกเอาออกมาจากเตาอบมันก็เลยดำ ผิดสูตรเนาะ แต่นี้พินไม่ได้ใส่เตาอบก็จะเป็นสีออกเนี่ยเห็ดดำ ที่ เนี่ย เป็นเนี่ย อันนี้ก็เห็ดขยุวัน เนี่ย เห็ดขยุวันตากแห้ง อ่ะเนี่ย เห็ดขยุวันตากแห้งแห้งแล้วล่ะเดี๋ยวพินจะเก็บ ใส่ถุง เอาไว้เอาไป เอ่อเอาไปเมืองไทยฝากให้น้องเนาะ ฝากให้จะไปให้น้อง เนาะ เห็ด เอ่อพินมีเครื่อง ตากเห็ดแต่ เอ่อพินลองแล้วก็โอเคนะอันนี้ที่มาสวยไอตัวเนี้ยทำไมมันสวยเพราะอะไรพินลองเอาเครื่องเนาะพินลองเอาเครื่องมัน ที่ตากเห็ดอะ พินเอาไปเอาไปใส่เครื่องนั้นแล้วก็พอเหมือนว่าให้เขาดูดน้ำออกอะดูดน้ำเห็ดออก อ่าพอมันระเหยน้ำเห็ดออกเห็ดมันเริ่มยุบตัวแล้วพินก็เอามาตาก แล้วมันก็จะแห้งไว เนี่ย แห้งไวเหมือนกันก็ พินอบเอ่อพินเอาไปให้มาดูดน้ำ ให้หมาดก็เอามาตากนี่ก็ใช้เวลาแค่ เอ่อ วันเดียวก็แห้งแล้วเนี่ย วันเดียวถ้าถ้าในบ้านตัวเองร้อนนะแบบ อุณหภูมิให้อะไรเงี้ย ก็วันเดียวก็แห้งละ เพราะว่า
Cykeln var hemma Finn.
ฮันไทมาเหรอ
Kanske han var hemma idag.
อ๋อ
Jag tror det.
อ๋อ jag tror det men han har plockat tallrik också.
Ja, han inte varit på jobbet idag.
Vet inte. เนี่ย
Cykeln är hemma.
สวยไหมคะ
Cykeln är inte borta.
อ่ะ สวยไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเอ่อพินก็ไม่ค่อยมีเวลา ด้วยนะเดี๋ยวพินมีเวลาพินจะลงให้ดูนะ ว่าเครื่องเขาใช้ยังไงตากก็เนื้อก็ได้นะอะไรเงี้ย ยังก็ แค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ